วันนี้เจออะไรที่ค่อนข้างจะดีต่อใจมาก มีคนทัก คือไม่คิดว่าจะมีคนจำได้ โอ้โห ดีใจมากเลย รู้สึกเก่งเลยเนี่ย ติดตามมานาน โอ้ยใจฟูเลย เพิ่งเจอคนทักเนี่ย <laughs> เก่งเลย เพิ่งกลับมาจาก เอช โอ เค ที่กูจะไก่ไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ TikTok P M หรือเปล่าใช่จ้าอู้เล่นก่อนไหม แค่ยีน่า roam กูก็ปวดหัวแล้ว <laughs> เออใช่ยีน่าโรมมิ่งเกมนี้ นั่นไงไม่ทันขาดคำเอาแก๊กก็ได้ปะแก๊ก แก๊ก ไปไหน โดดีดง เตียว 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 จะไปไหนเตียว เตียว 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 นั่นแหละ วี่ ยีน่าโรมมิ่งเป็นอะไรที่ปกติมากสำหรับฉันที่เจอคิวเลนโรมมิ่ง ลิงโรมมิ่ง และก็อาปลาไหลโรมมิ่ง นั่นแหละ ก็เลยชินช้าแหละ ตัวอะไรก็ roam ได้ขอแค่ไม่แจกก็พอวี่โดดีดงสวัสดีจ้าลิงสแหม ลิงผู้คง ลงไปคุยกับรากมะม่วง อย่าทำอ้อย อย่าทำอ้อย ไม่นะอ้อย อ้อยรอดไหมอ้อย อ้อย ไม่ มึงทำอ้อยกูเหรอ มึงทำอ้อยกูเหรอหืม ไปซะ แก๊กมาอีกตัวหนึ่งอาจทำ เอฟ ซี ฉันเดี๋ยวเถอะ อ้า ไม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้าจุก จุก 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 อ้า กูหลบแช่ได้แต่ ก็ไม่รอดอยู่ดีว่ะ อะไรวะนั่นมันกระจุกอะไรอยู่ที่ buff ฟ้า buff ฟ้าตัวนี้เป็นของใคร ของใครไม่รู้แต่ตูไม่ได้ แล้วมันทำไมมันมั่ว มั่ว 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 ตูจะโดนเตียว เออยัง ยังรอดอยู่ อ้า อ้า แข็ง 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 โอ้โอ้ ไม่ เอื้อ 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 ซุปเปอร์มหาซีซี รอดกระบ้าแล้ว
What the fuck?
โอเค ตูรู้แล้วว่าทำไมยีน่าถึงตายเพราะเตี่ยวหลายรอบ ออกล้างได้เปล่ายีน่าซีซีโคตรเยอะเลย เขาไม่สนใจหรอก <laughs> นั่นสินะเอออ้า ให้ตายสิ กูกลายเป็นสตีฟโรเจอร์ตอนโดนแช่แข็งหรือไงวะเนี่ย แล้วยีน่านี่คือเขาจะไม่เปลี่ยนจริงๆใช่ไหม มึงจะอะไรกับป้อมตัวนักหนาวะแก๊ก เออ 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 อ้า แต่ไม่มีเตี่ยว เอาดิ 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 ไม่มีเตี่ยวกูไม่กลัว ไอ้นี่มันเข้าหลัง เอือยีน่ากูไปสวรรค์ นี่แน่ อย่างดีนะยกตรงจังหวะอยู่ เออ ไม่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  เอ๊ะ เมื่อยีน่าไม่สามารถจะปกป้องเราได้ ตูต้องออกไอเทมป้องกันนะสินะ ยีน่าเขาอาจจะคิดว่าเขามีกันซีซีในช่วงที่แปลงร่างเปลี่ยนอาวุธใช่ไหม เขาควรจะคิดหน่อยนะว่าคิกซี่กับไวโอเลตตัวน้อยๆเนี่ยมันไม่มีกันซีซีโว้ย อะไรวะนั่นมารุมมาตุ้มกันมั่ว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 ชิบหายแล้วยีน่ากูก็ไปอีกแล้ว เออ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  ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่มั้ง เอ้ย ไอ้นี่แม่งหลบ อ้อยอ้อยอ้อยใจเย็นอ้อย มามาเอาแก๊กดีกว่า ฮู้ สวยไวโอ เหลือแค่เตี่ยวตัวเดียวเหรอ ไม่น่าใช่ปัญหานะ ไหนสิ ลูดเข้าไป ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เออ แจ่มแมวไวโอ อัดคลิปหรือเปล่าครับ อัดจ้ารอดูได้เลยนะ มึงเล่น ห่วงจังเลย เอฟ ซี เออต้องจริงจังเพราะว่าถ้า late game นี่คือลิงมันจะทุบแล้วหน้าหาย นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมไวโอเลตได้แสดงตัวอย่างแล้ว เราควรจริงจัง gaming ช่องทางไหนครับเผื่อไปติดตาม TikTok P M จ้า ไวโอ ลาก่อนไวโอ อ้า โอ้พระเจ้า อ้อยวิญญาณมิคาสะเข้าสิง เห็นเขาบอกว่าอ้อยจะมี skin collab นะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็น Assassin's Creed หรือว่า Attack on Titan กลัวลิงชิบหายเลยเว้ย เอ็งเล่นกูหลายรอบแล้วเตี่ยวสักทีดิ ตบ อืม ให้ buff ฟ้าเขาด้วย น่ารักสุดๆเลยไวโอ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไวโอ <gasps> แล้วเธอก็หายไป ต่อหน้าต่อตาตูเลย ไปใช้พลังแห่งแย้ที่เลนกลาง คนอื่นเขาเรียก Dark Slayer แต่ฉันเรียกแย้คิดดู เออ ยีน่ากูโดนอีกแล้ว เออ นั่นแหละ พลังแห่งแย้ทั้งส่งพลัง เออกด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 แข็งกดแข็ง ไม่รู้กดแข็งไว้ก่อน กลัว เอ้ย เอ้ย โดดดีดงไม่โดนนะ ตีแต่บ้านทุกคน คนช่างหัวมัน บ้าน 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 เออ นั่นแหละ ฮู้ กลัวเหลือเกินว่าไอริมันจะมาโชว์ปาฏิหาริย์กับลิงเนี่ย ทุบทีเดี้ยงหมด <laughs> เกมพลิก แม่งจะรีแรงแล้วก็เพิ่งจะอยู่แค่ยี่สิบเก้าดาว แต่ก็ช่างมันเถอะ ไปได้สุดแค่นี้แหละ เอ็ม วี พี เป็นของน้องอ้อย สุดเลยจ้า วิญญาณมิคาสะเข้าสิงสุดๆ ขวดยับยับ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ที่จำได้ ไม่คิดว่าจะมีคนทักนะเนี่ยทำไปเล่นไป ขอบคุณทุกคนมากจ้า ถึงไม่ค่อยอยากจะขอบคุณยีน่าก็เถอะนะ ไม่ได้อะไรกับยีน่าโรมมิ่งนะ แค่ขัดใจตรงของ roam ออกล้างให้เขาหน่อยได้ไหมอ่ะ